พลพรรคนักปรุง homecook
ที่ฮาวายนะครับเขาจะมีข้าวหน้ายำปลาดิบที่เป็นที่นิยมนะครับตอนนี้คนไทยก็เริ่มนิยมกันแล้วเรียกว่าโปเกโบนะครับหลักๆแล้วก็จะเป็นปลาดิบนะครับแล้วก็คลุกเคล้ากับซอสที่มีกลิ่นอายสไตล์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เสิร์ฟมาบนหน้าข้าวพร้อมกับท็อปปิ้งอีกหลากหลายในเทศกาลกินเจนะครับเราขอนำโปเกโบมาปรับให้เป็นเมนูเจง่ายๆกันครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะจะทำข้าวหน้าปลาดิบนะครับแล้วไม่มีปลาดิบเพราะต้องทำเป็นเจจะใช้อะไรแทนครับนี่ไงครับปลาดิบของพลแตงโมนะครับเราหั่นเป็นเต๋าๆแบบนี้เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำที่จะเอาไว้หมักกับแตงโมนะครับเราก็จะขูดขิงออกมาก่อนนะครับหลังจากที่เราขูดขิงออกมาได้แล้วนะครับน้ำขิงคั้นลงไปนะครับโดยประมาณคือครึ่งช้อนชาครับน้ำมะนาวก็ใช้อยู่ที่ประมาณสองช้อนชาครับลองดูนะครับพอขิงเจอกับน้ำมะนาวเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูนะครับใส่น้ำตาลทรายครับน้ำส้มสายชูข้าวเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้ในโปเกโบนะครับก็คือโชยุนั่นเองและเพื่อตอกย้ำนะครับรสชาติของญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมเราใช้คิโคแมนครับคิโคแมนโชยุนะครับจะมีห้ารสนะครับหวานเค็มขมเปรี้ยวแล้วก็อูมามินะครับเราใช้สองช้อนโต๊ะครับผมสุดท้ายนะครับผมใส่น้ำมันงาครับอันนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วจะเป็นน้ำที่เราเอาไว้ใช้ทำยำแตงโมครับใส่ลงไปให้ทั่วนะครับคลุกเคล้าเบาๆนะครับผม เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะทำนะครับโรยงาดำนะครับโรยงาขาวนำไปพักในตู้เย็นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครับให้เขาเนี่ยดูดตัวน้ำยำเข้าไปในเนื้อแตงโมครับ ในระหว่างที่เราหมักตัวแตงโมนะครับเราก็จะหุงข้าวไปด้วยนะครับพลหุงข้าวญี่ปุ่นอยู่ในหม้อหุงข้าวตรงนี้นะครับขณะเดียวกันเราเตรียมหน้าท็อปปิ้งอื่นๆได้ครับเราก็จะมีแตงกวาญี่ปุ่นนะครับซอยครับ ที่เหลือนะครับเราก็จะมีถั่วอีดามาเมะนะครับมีข้าวโพดมีขิงดองมีสาหร่ายนะครับผลก็จะเสิร์ฟกับลูกฟิกนะครับจริงๆแล้วตัวท็อปปิ้งของเรานะครับเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับขอให้อยู่ใน category ของที่คนกินเจสามารถทานได้นะครับนอกจากลูกฟิกแล้วนะครับอะโวคาโดครับผม ข้าวของเรานะครับวันนี้ใช้เป็นข้าวสวยญี่ปุ่นนะครับไม่จำเจอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวข้าวของเราเนี่ยพลจะปรุงรสอย่างง่ายๆนะครับน้ำมันงาเล็กน้อยครับแล้วก็โชยุเล็กน้อยเช่นเดียวกันครับไม่ต้องเยอะนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับโปเกโบเจ เทศกาลกินเจปีนี้รับรองไม่มีอาการเบื่ออาหารแน่นอนครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ